สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เราจะส่งสัญญาณวิทยุไปได้ไกลข้ามโลก ด้วยกำลังส่งที่น้อยกว่าหลอดไฟหัวเตียงซะอีกเนี่ยนะ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกความลับของ W S P R หรือ Weak Signal Propagation Reporter ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เนี่ยกลายเป็นจริงขึ้นมาได้ เอาละครับ มาดูกันเลยดีกว่าว่าเบื้องหลังมันมีอะไรซ่อนอยู่ นี่แหละครับ หัวใจของปริศนาทั้งหมดลบสามสิบเอ็ด เดซิเบล คือปกติเนี่ยเวลาเราฟังวิทยุ เราก็อยากให้สัญญาณมันดังกว่าเสียงซ่าๆหรือเสียงรบกวนใช่ไหมครับ แต่เจ้าตัวเลขนี้เนี่ยมันบอกเราว่าสัญญาณ W S P R เนี่ยมันเบา เบากว่าเสียงรบกวนรอบข้างเป็นพันเท่าเลยนะครับ โห มันก็เหมือนกับเราพยายามจะไปฟังเสียงคนกระซิบกันอยู่ในคอนเสิร์ตร็อกเลยนะ และแบบนี้มันจะไปถอดรหัสออกมาเป็นข้อมูลที่รู้เรื่องได้ยังไงกันละ ใช่ครับคำถามสำคัญก็คือ ไอ้สัญญาณที่มันจมหายไปในสัญญาณรบกวนจนแทบมองไม่เห็นเนี่ย มันเดินทางข้ามทวีปไปได้ยังไง นี่แหละครับคือปริศนาที่เราจะมาไขคำตอบกันวันนี้ เอาละครับคำตอบแรกเลยนะ มันไม่ได้อยู่ที่เสาอากาศใหญ่ ๆ หรือว่าเครื่องส่งกำลังสูงๆนะครับ แต่มันอยู่ในโลกของดิจิตอลล้วนๆเลย W S P R เนี่ยนะครับเขาใช้เทคนิคการเข้ารหัสที่แบบฉลาดสุดๆ เพื่อสร้างเหมือนกับเกราะป้องกันให้กับข้อมูลทำให้มันสามารถรอดพ้นจากสัญญาณรบกวนที่มหาศาลมากๆได้ เทคนิคที่ว่านี้เขามีชื่อเรียกเท่ๆว่า forward error correction หรือ F E C ครับ หลักการของมันจริงๆ ง่ายมากเลยนะ คือแทนที่เราจะส่งแค่ข้อความต้นฉบับไปเพียวๆ เราจะส่งข้อมูลพิเศษ เหมือนข้อมูลสำรองเพิ่มเข้าไปด้วย ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันเหมือนเรามีผู้ช่วยพิสูจน์อักษร เดินทางไปกับจดหมายของเราเลย ถึงแม้ว่าหมึกบางส่วนมันจะเลือนหายไประหว่างทางใช่ไหมครับ ไอ้เจ้าผู้ช่วยคนนี้แหละ จะสามารถประติดประต่อข้อความเดิมกลับมาให้สมบูรณ์ได้เป๊ะๆ โดยที่ไม่ต้องโทรกลับมาบอกให้เราส่งจดหมายไปใหม่เลย ทีนี้เจ้า F E C เนี่ยมันก็มี สอง วิธีหลักๆ นะครับ แบบแรกเขาเรียกว่า block codes อันนี้จะจัดการข้อมูลเป็นก้อนใหญ่ ๆ เลย ซึ่งมันก็ทำให้การคำนวณค่อนข้างจะซับซ้อน แต่ W S P R เนี่ยเขาเลือกใช้แบบที่ สอง ครับ ซึ่งมันฉลาดกว่ามาก เขาเรียกว่า convolutional codes เจ้านี่เนี่ยมันจะประมวลผลข้อมูลไปทีละบิต ทีละบิต ค่อยๆ ไหลผ่านวงจรง่ายๆ ที่เรียกว่า shift register นึกภาพเหมือนสายพานลำเลียงในโรงงานเลยครับ ด้วยความที่มันเรียบง่ายขนาดนี้แหละ มันเลยทำงานบนไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวเล็กๆ ราคาถูกๆ ได้สบายเลย ซึ่งมันก็เหมาะเป๊ะกับเครื่องส่งกำลังต่ำๆ แบบที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี่แหละครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันอยู่บนทฤษฎีของคนที่เป็นเหมือนบิดาแห่งยุคข้อมูลข่าวสารเลยครับ คลอดแชนนอน หลักการของเขาสรุปง่ายๆ ก็คือถ้าเรายอมส่งข้อมูลให้มันช้าลงมากๆมากๆ เราจะสามารถทำให้โอกาสเกิดความผิดพลาดเนี่ยน้อยลงเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการเลยครับ WSPR ก็เลยเอาหลักการเนี้ยมาใช้แบบเต็มๆเลย คือมันยอมใช้เวลาส่งข้อความหนึ่งเนี่ยนานเกือบ สอง นาที เพื่อแลกกับอะไร ก็เพื่อแลกกับความสามารถในการส่งข้อมูลฝ่าสัญญาณรบกวนที่แบบเลวร้ายที่สุดไปให้ได้นั่นเอง เอาละครับ งั้นเรามาไล่ดูกันทีละสเต็ปเลยนะว่าข้อมูลมันเดินทางยังไง เริ่มแรกสุดเลยนะ เรามีข้อมูลดิบๆ แค่ ห้าสิบ บิตเองครับ ซึ่งก็คือพวกสัญญาณเรียกขาน ตำแหน่ง แล้วก็กำลังส่งของเรา สเต็ปต่อมาระบบจะเพิ่มบิตที่เป็นเลขศูนย์เข้าไปอีก สามสิบเอ็ด บิต เออเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่าทำไมต้องเพิ่มเข้าไป จากนั้นข้อมูลทั้งหมด แปดสิบเอ็ด บิตเนี่ยจะถูกส่งเข้าไปในตัวเข้ารหัสแบบ convolutional ซึ่งมันก็จะเพิ่มข้อมูลซ้ำซ้อนเข้าไปอีกปุ๊บ ข้อมูลของเราก็จะกลายเป็น ร้อยหกสิบสอง บิตละ ยังไม่จบนะครับ ข้อมูล ร้อยหกสิบสอง บิตนี้จะถูกเอาไปสลับตำแหน่ง หรือที่เรียกว่า scramble เพื่อป้องกันสัญญาณรบกวน และสุดท้ายใหญ่ๆจะมีการเพิ่มรูปแบบการ synchronize อีก ร้อยหกสิบสอง บิตเข้าไป อันนี้ทำหน้าที่เหมือนธงนำขบวนเลยครับ คือคอยบอกให้เครื่องรับรู้ว่า เฮ้ย ข้อมูลจริงกำลังจะมาแล้วนะ เตรียมตัว ทีนี้กลับมาที่คำถามคาใจเมื่อกี้ แล้วทำไมต้องเพิ่มบิตศูนย์เข้าไป สามสิบเอ็ด บิตด้วยล่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกับการล้างท่อเลยครับ คือไอ้เจ้าบิตศูนย์พวกนี้เนี่ย มันจะถูกส่งไหลผ่าน Shift Register ทั้ง สามสิบเอ็ด ตัว เพื่อเป็นการเคลียร์ เป็นการล้างให้แน่ใจว่าไม่มีข้อมูลเก่าของรอบที่แล้วตกค้างอยู่ทำให้ท่อของเราเนี่ยสะอาดเอี่ยม แล้วก็พร้อมสำหรับการส่งข้อมูลชุดถัดไปอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดนั่นเองครับ นอกจากล้างท่อแล้วเนี่ยยังมีการ scrambling หรือว่าการสลับตำแหน่งข้อมูลด้วยนะครับ ลองนึกภาพตามนะ ถ้าเกิดมีสัญญาณรบกวนแรงๆเข้ามาแค่แวบเดียว เช่นเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยง มันอาจจะทำลายข้อมูลที่เรียงติดกันอยู่เป็นพืดหายไปเลยใช่ไหมครับ การ scrambling นี่แหละครับจะเข้ามาช่วยสลับตำแหน่งบิตข้อมูลให้มันกระจายออกไปทั่วทั้งข้อความเลย ดังนั้นถึงแม้จะมีไอ้เจ้า burst error หรือสัญญาณรบกวนชั่วขณะแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะทำลายข้อมูลได้แค่ทีละนิดทีละหน่อย ซึ่งแน่นอนว่าระบบ เอฟ อี ซี ของเราสามารถซ่อมแซมความเสียหายเล็ก ๆ น้อยๆ แบบนี้กลับมาได้อย่างสบายๆ เลยครับ คือโค้ดที่มันฉลาดขนาดนี้เนี่ย มันจะไม่มีความหมายอะไรเลยนะครับ ถ้าฮาร์ดแวร์ที่ใช้ส่งสัญญาณมันไม่มีความแม่นยำพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะ คือเรื่องความเสถียรของความถี่ ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญอย่างที่ สอง ของ WSPR เลย เอาล่ะ งั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าฝั่งฮาร์ดแวร์เนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้าง มันเหมือนเป็นทีมเวิร์กของฮาร์ดแวร์เลยครับ เริ่มจากเรามีไมโครคอนโทรลเลอร์ อี เอส พี แปดสองหกหก เจ้านี่รับบทเป็นสมองครับ คอยรันซอฟต์แวร์เข้ารหัสทั้งหมด ส่วนหัวใจที่สำคัญสุดๆ เลยก็คือ ที ซี เอ็กซ์ โอ หรือ Temperature Control Crystal Oscillator ครับ มันคือ Crystal Oscillator ที่ถูกควบคุมด้วยอุณหภูมิเพื่อให้ความถี่มันนิ่ง ๆ ที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นก็จะมีชิป เอส ไอ ห้าสามห้าหนึ่ง ที่ทำหน้าที่สร้างสัญญาณวิทยุตามคำสั่งของสมอง และสุดท้ายก็คือเครื่องรับ จี พี เอส ครับ ที่คอยบอกเวลาที่แม่นยำเป๊ะๆ เพื่อให้ทุกสถานีทั่วโลกเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณพร้อมกันเป๊ะๆ ไม่มีใครมาก่อนมาหลังเลย สัญญาณ WSPR เนี่ยนะครับ มันจะถูกส่งออกไปด้วยการ modulate แบบที่เรียกว่า ซี เอฟ เอส เค พูดง่ายๆก็คือการใช้โทนเสียง สี่ โทนที่แตกต่างกันนิดเดียว ในการแทนข้อมูล แต่สิ่งที่มันน่าทึ่งมากๆก็คือ แต่ละโทนเนี่ยมันห่างกันแค่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เฮิรตซ์เองนะครับ หนึ่งจุดห้า เฮิรตซ์ลองนึกถึงโน้ตบนเปียโนที่มันอยู่ติดกันแบบชิดมากๆ จนหูของเราเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกเลย นั่นแหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมฮาร์ดแวร์มันถึงต้องแม่นยำระดับสุดยอดขนาดนี้ ก็อาจจะมีคนสงสัยว่าแล้วทำไมต้องแม่นยำขนาดนั้นด้วยล่ะ ทำไมความเสถียรของความถี่เนี่ยมันถึงเป็นเรื่องคอขาดบาดตายสำหรับ WSPR ขนาดนี้ และนี่คือคำตอบครับ เครื่องรับ WSPR เนี่ยจะไม่สามารถถอดรหัสข้อมูลได้เลยแม้แต่บิตเดียว ถ้าความถี่ของเครื่องส่งมันมีการเคลื่อนที่ หรือที่เรียกว่า drift ไปเกินกว่าหนึ่งเฮิรตซ์ตลอดระยะเวลาการส่งที่นานเกือบ สอง นาที แค่หนึ่งเฮิรตซ์นะครับ นี่คือความแม่นยำในระดับที่เครื่องวิทยุทั่วไปเนี่ยทำไม่ได้เลย และนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องพึ่งพาเจ้า ที ซี เอ็กซ์ โอ ซึ่งมันเป็นออสซิเลเตอร์ที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษเลยนะ เพื่อรักษาความถี่ให้นิ่งสนิท ไม่ว่าอุณหภูมิรอบข้างมันจะร้อนจะหนาวแค่ไหนก็ตาม เอาละครับ ตอนนี้เรามีโค้ดที่ฉลาดสุดๆ กับฮาร์ดแวร์ที่แม่นยำมากๆแล้ว พอเอามารวมกันผลลัพธ์ที่ได้มันจะน่าทึ่งขนาดไหน เราลองมาดูการเปรียบเทียบกับโหมดอื่นๆ ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีกว่าครับ กราฟนี้เนี่ยมันบอกทุกอย่างได้ชัดเจนมากเลยครับ ลองดูที่แท่งของ WSPR ทางซ้ายสุดนั่นสิครับ มันสามารถถอดรหัสได้สบายๆเลยนะ แม้ว่าสัญญาณจะจมอยู่ใต้สัญญาณรบกวนถึงลบสามสิบเอ็ด เดซิเบล ทีนี้ลองขยับมาดูการเคาะรหัส Morse หรือ ซี ดับเบิลยู ที่ว่าแน่ ๆ แล้วเนี่ย ก็ยังต้องการสัญญาณที่ลบสิบห้า เดซิเบล ส่วนถ้าเป็นการพูดคุยด้วยเสียงแบบ SSB แล้วก็โอ้โห เราต้องการสัญญาณที่ดังกว่าเสียงรบกวนถึงบวก สิบ เดซิเบลเลยนะครับ ก็คือแท่งขวาสุดนั่นแหละครับ เห็นความต่างไหมครับ ถ้าคิดเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ มันหมายความว่า WSPR เนี่ยมีประสิทธิภาพในการรับสัญญาณอ่อนได้ดีกว่าโหมดเสียง SSB เนี่ยถึง สามสิบถึงสี่สิบ เดซิเบล นี่คือความแตกต่างที่มหาศาลมากๆเลยนะ มันหมายความว่าเราสามารถติดต่อสื่อสารได้ในสภาวะที่ปกติแล้วเนี่ย เราจะได้ยินอะไรเลย นอกจากเสียงซ่าๆอย่างเดียวเลยครับ ทีนี้แล้วเราจะเอาความสามารถสุดยอดแบบนี้ไปใช้ทำอะไรได้บ้างล่ะ คือนอกจากการนั่งดูว่าสัญญาณของเรามันไปได้ไกลแค่ไหนแล้วเนี่ยนะ หนึ่งในการใช้งานที่ทรงพลังที่สุดเลยก็คือ การใช้ WSPR เพื่อทำแผนที่ครับทำแผนที่รูปแบบการแพร่กระจายคลื่นของสายอากาศของเราเองเลย นี่เป็นตัวอย่างของแผนที่จริงที่ได้จาก WSPR เลยนะครับ อันนี้เป็นของสายอากาศแบบ End-Fed Dipole ที่ขึงในแนวตะวันออกตะวันตก จะเห็นได้เลยว่าในแต่ละย่านความถี่เนี่ยพฤติกรรมมันต่างกันคนละเรื่องเลย อย่างที่ย่าน สี่สิบ เมตรเนี่ยคลื่นมันจะสะท้อนในชั้นบรรยากาศแล้วก็ตกลงมาใกล้ๆ เหมาะกับการติดต่อในทวีปเดียวกัน แต่พอเราขยับไปย่านความถี่ที่สูงขึ้นอย่าง สิบ หรือ สิบห้า เมตรเนี่ย โอ้โห ทีนี้คลื่นมันจะสะท้อนไปได้ไกลขึ้นมากๆเลยครับทำให้มันเหมาะกับการติดต่อระยะไกลข้ามทวีปไปเลย พอเรามีข้อมูลที่มันแม่นยำขนาดนี้อยู่ในมือแล้วเนี่ย ทีนี้แหละครับ เราก็จะสามารถวางแผนการติดต่อสื่อสารระยะไกล หรือที่เรียกกันว่า DX ได้อย่างชาญฉลาดขึ้นมากๆเลย ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ถ้าเราดูข้อมูลของย่าน ยี่สิบ เมตรเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าสายอากาศที่วางในแนวตะวันออกตะวันตก มันก็ส่งสัญญาณไปในทิศทางนั้นได้ดีที่สุดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป้าหมายของเราคือการติดต่อกับยุโรป หรือญี่ปุ่นจากอเมริกาเหนือ แนวนี้ก็คือ perfect เลย แต่ถ้าเกิดเราอยากจะติดต่อกับอเมริกาใต้ล่ะ ข้อมูลมันก็บอกเราชัดๆเลยว่า เราอาจจะต้องพิจารณาเปลี่ยนแนวสายอากาศของเราเป็นแนวเหนือใต้แทน ถึงจะมีประสิทธิภาพมากกว่านั่นเองครับ ดังนั้นนะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่า WSPR เนี่ยมันไม่ใช่แค่โหมดสำหรับส่งสัญญาณทิ้งไว้เฉยๆนะครับ แต่มันคือห้องทดลองส่วนตัวสำหรับสถานีวิทยุของเราเลย มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราได้เห็นกับตาจริง ๆ ว่าสายอากาศของเราทำงานยังไง คลื่นวิทยุมันเดินทางไปที่ไหนกันแน่ ซึ่งนี่แหละครับคือจิตวิญญาณของการทดลองที่เป็นหัวใจของกิจการวิทยุสมัครเล่นอย่างแท้จริง ก็หวังว่าทั้งหมดที่เล่ามานี้จะช่วยไขปริศนาลบ สามสิบเอ็ด เดซิเบล และก็เปิดโลกของ WSPR ให้กับทุกท่านได้นะครับ คำถามสุดท้ายก็คือ ตอนนี้พร้อมที่จะออกไปค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของสายอากาศที่บ้านแล้วหรือยัง ลองสร้างเครื่องส่ง WSPR กำลังส่งต่ำๆของตัวเองดูสิครับ หรือแค่ลองรับฟังดูก่อนก็ได้ แล้วจะต้องทึ่งแน่นอนว่าสัญญาณแค่ไม่กี่มิลลิวัตต์ของเราเนี่ย มันเดินทางไปได้ไกลแค่ไหน